สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้มีข่าวที่ไม่เป็นทางการนะครับ มาแจ้งบอกให้กับพี่น้องชาวไทยของเรา พอดีมีเพจหนึ่งได้ลงวิดีโอไว้ว่า ตอนนี้ได้ทหารเขมรและทหารไทยเราได้ปะทะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วทางเขมรสามารถจับ ไม่รู้ว่าเป็นทหารไทยหรือภาคส่วนไหนไม่รู้นะครับ ใส่ชุดสีดำแล้วก็มีธงชาติไทยติดอยู่ที่ต้นแขนด้านขวานะครับ แล้วมีธงเหลืองๆ เหมือนจะเป็นพวก เป็นพนักงานฝั่งไทยหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ พอดีไม่มีรายละเอียดที่แน่ใจ เพราะว่าเป็นภาษาเขมรทั้งหมดนะครับที่เขาพูดมา แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงผู้ที่อ้างว่าเป็นคนไทยที่ถูกจับไปนะครับ ที่เสื้อดำยังไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือคนสัญชาติไหน เพราะว่ายังไม่ได้ยินเสียงเขาพูดอะไรเลยนะครับ มีแต่ได้ฟังมาจากเพจเมืองซำนะครับ ว่าตอนนี้ได้ปะทะกันแล้ว แต่ไม่รู้ที่จุดไหน ดูแล้วเหมือนจะเป็นปราสาทนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นปราสาทที่มีความขัดแย้งกันหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นปราสาทตาธมที่ขัดแย้งกันหรือเปล่า แต่นี่ก็คือแสดงถึงว่าทหารเขมรอยู่ในปราสาทตรงนี้นะครับ ปะทะกับทหารไทยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นความจริงหรือเปล่า เพราะว่าข้อมูลเขาก็ไม่มีข้อมูลละเอียดให้นะครับ หรือว่าสร้างสถานการณ์ขึ้นมาก็ไม่แน่ใจนะครับ ลองค่อยๆ ติดตามกันไปครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป มีการปะทะกันจริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่กลลวง หรือเป็นแค่การหลอกลวงในโลกโซเชียลนะครับ ดูด้วยกันนะครับ ให้ภาพมันบรรยายไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ได้ลงหลุมหลบภัยไปแล้วนะครับ ตอนนี้ได้นำตัวผู้ต้องสงสัยแล้วก็ลงหลุมหลบภัยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลุมหลบภัยก็มืด ก็ได้ยินแค่เสียงว่า "Go go let's go ไปไปไป" นะครับ คอยดูกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร แล้วข่าวที่กระจ่างแจ้งจะมาตอนไหนนะครับ ให้คอยดูว่าจะมีการแถลง